Everybody sing a song. Everybody clap your hands. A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  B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  C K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  Yeah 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 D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  E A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  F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  Yeah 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 yeah.
สวัสดีค่ะ Happy Friday เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับศุกร์นี้นะคะ เราก็เพิ่งจะซินเจียยุอีซินงี้งวดใช้กันไปใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะกับจากที่เราฟังเพลงของ ABC ไป เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่แซมของเรานะคะได้คิดค้นและก็วิวัฒนาการเรื่องการที่จะเรียนยังไงนะคะ โดยหลักสูตรแซมไปด้วยเลยนะคะว่าเราได้มี ABC เป็นเฉพาะนะคะ แล้วก็เราได้ขึ้น YouTube ไว้ อันนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปให้ลูกๆได้เรียนรู้ ตอนที่ยังไม่เป็นสมาชิกแซมก็ดูไว้เลยนะคะ <laughs> จะได้เข้ามาแล้วรับรู้ว่าลูกก็จะชินกับสิ่งเหล่านี้นะคะ สิ่งที่เราเรียกว่าเพลงนะคะ มันมีผลยังไงนะคะ 6 ข้อเลยค่ะสำหรับที่เราจะให้นะคะ เด็กๆของเราฟังเพลง คุณพ่อคุณแม่บางคนเคยคิดไหมคะว่าเราร้องเพลงให้ลูกฟังแล้วลูกนิ่งนะคะ เราร้องเสียงต่างๆ หรือว่าทำเสียงต่างๆ ในวัยเล็กๆนะคะไม่รู้จะทำยังไงปลอบลูกให้หายร้องไห้ เราอาจจะใช้เสียงอันไพเราะจากคุณแม่นะคะ พี่แหม่มเป็นนะคะ <laughs> อันนี้มั่นใจตัวเองมากนะคะ ว่าเสียงตัวเองดีทำให้ลูกเงียบ คือเราได้เลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจว่าเพลงนะคะ มีผลกระทบต่อการพัฒนาการส่งผลในการพัฒนาการนะคะ 1. การที่ทำเพลงนั้นให้เกิดการจดจำถ้าเกิดเขาได้ฟังอะไรบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะทำให้เขาเข้าใจแล้วก็สนุกกับการฟังเสียงดนตรีไปด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เนื้อหาที่เขาได้ซึมซับไปด้วยนั่นเองนะคะ 2. นะคะ เสริมทักษะการจดจำเป็นลำดับนะคะ เช่น เพลงอะไรนะ คุณพ่อคุณแม่ The Row on the Bus เคยได้ยินไหมคะ The Row on the bus go round and round round and round ลูกๆคงร้องให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมาอยู่แซม เขาจะเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันสนุกสนานบนรถบัสนะคะ นั่นคือเรียกว่าเพลงนะคะ สอนให้การเรียนรู้เป็นลำดับของการสื่อสารได้ดีนะคะ เขาก็จะสนุกสนานด้วยพร้อมกับการคิดตามไปด้วยนะคะ 3 เขาเรียกว่ากระตุ้นพัฒนาการด้านภาษาค่ะ กระตุ้นยังไง อ้าว เพลงใช่ไหมคะ แต่ละอย่างมันก็จะมี story นะคะ เรื่องราวก็ทำให้เกิดการพัฒนาการทางด้านภาษานะคะ พร้อมกับจังหวะ การที่เราให้เขาฝึกร้องหรือมีเพลงบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าภาษามันทำไมคะ สนุกนะคะ มีความอยากรู้เข้าไปอีกเรื่อยๆนะคะ 4 นะคะ เขาเรียกว่าประสานสายตาแล้วก็มือนะคะ ก็คือ Head shoulder knee and toe knee and toe เป็นยังไงคะ อันไหนหัว อันไหนไหล่ใช่ไหมคะ อันไหนหัวเข่าเด็กเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ร่างกายเขาผ่านเพลงพร้อมกับท่าทางนะคะ เป็นจังหวะทำให้เขาจำภาพต่างๆได้ แล้วก็ได้คำศัพท์ไปในตัวนั่นเองนะคะ 5 นะคะ ก็เรียกว่าแสดงความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ อย่างเพลง The Road on the Bus Where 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 ทำไมคะ ร้องไห้นะคะ ท่าทางเขาเรียกว่าผ่านเรื่องราวจากการที่เขาเรียนรู้จากเพลง เห็นไหมคะว่าเพลงก็ส่งผลถึงความสนุกได้ ส่งผลถึงอารมณ์ซึ้ง อารมณ์คิดถึง อารมณ์ห่วงใย อารมณ์เศร้า แล้วก็พัฒนาการด้านความทรงจำระยะยาว อันนี้ก็สำคัญมากๆค่ะ Memory นะคะ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเปิดเพลงให้ฟัง ร้องเพลงให้ฟัง หรือคุณครูทำกิจกรรมทางด้านเพลง มันจะเกิดส่งผลระยะยาวนะคะสำหรับความทรงจำนะคะ เพลงมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ เป็นความสุขทางใจด้วยนะคะ แล้วก็ความจดจำให้ความทรงจำที่ดีนะคะสำหรับความสนุกสนานผ่านการร้องเพลง ร้องรำทำเพลงเนาะ จะเห็นว่าโปรแกรม Toddler ของเรานะคะ เราจะมีกิจกรรมเพลงนะคะ เข้าไปอยู่ในวิชาการเรียนของน้องวัยเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nursery Toddler พวกนี้นะคะ เราก็จะมี Teacher นะคะ Teacher ที่จะไปเล่นกีตาร์บ้างนะคะ ร้องเพลง พาทำเสียงสัตว์ต่างๆนะคะ หรือว่า phonics นะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ที่เราได้ส่งเสริมหลักเนาะว่าจะทำยังไงบิวอารมณ์นะคะ แม้กระทั่งเวลานอนนะคะ ครูแหม่มก็จะมีโปรแกรมเปิดเพลงโมซาร์ทเนาะให้หลับ ลึกนะคะ หลับลึกจะช่วยอะไรก็ช่วยเรื่องฮอร์โมนนะคะ ความทรงจำสมองสามารถออกมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็หลับลึกเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของระบบต่างๆของร่างกายนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราฟังเพลงที่แซมนะคะได้คิดค้นขบวนการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ABC เรียกว่า phonics ใช่ไหมคะ แล้วก็เพลงสระภาษาอังกฤษมี 5 คำ A E I O U แต่เราร้องเป็นเพลงแล้วเราจะจำยังไงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องทำไงคะ กดไปที่ไลค์แล้วก็กดไปที่แชร์ แล้วก็กดไปที่ YouTube แซมนั่นเองนะคะ <laughs> ก็จะได้ครบทุกช่องทางสำหรับที่จะโหลดเพลงดีๆของ ABC Sam นะคะ แล้วก็สระของแซมนะคะ ว่าเราทำ2เพลงนี้เป็นพื้นฐานสำหรับการเรียนรู้ต่อยอดไปในอนาคตและความทรงจำระยะยาวให้กับลูกน้อยของเราสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ห่วงใยทุกคนนะคะกับสุขภาพเนาะเราก็สวมหน้ากากนะคะ ก่อนออกจากบ้านแล้วก็เช็คค่าฝุ่นนะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับ Happy Friday สัปดาห์นี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ